ว้าว มีลูกซองในนั้นด้วยอ่ะ
ดีครับ
อัปเดตใหม่ด้วย
หนักแน่นแบบนี้ผมชอบ ตอนนี้ทั้งต้นทั้งดอกทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วนะครับ จบสิ้น ยังไงก็ขอบคุณมากครับ ที่มาทำธุรกิจร่วมกันกับเรา
ผมไม่เคยทำธุรกิจกับคุณ และอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะว่าคุณทำอะไรพวกผมไว้
พูดแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ มันเข้าข่ายหมิ่นประมาทได้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆผมไม่ถือสา เพราะยังไงซะ
ตูม
ทางคุณวินก็เป็นลูกค้าของเรา แล้วหน้าที่ผมก็แค่ ตามทวงหนี้พวกคุณเท่านั้นเอง
งั้นก็เคลียร์นะ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรา
ขวาน
ตอนนี้
ดีมาก
ธุรกิจของคุณวินกำลังไปได้สวยใช่ไหม ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรเนี่ย
ขอบคุณสำหรับช็อตกัน
ติดต่อผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
เย้ ได้ไปเปิดแล้วกับบรรจุกระสุน16 นัด
อย่าเพิ่งรีบไป
เย้
นี่ครับ
แล้วซึ่งเราจะมาเดินทางด้วยเท้า และเราต้องเอาชีวิตรอด
ฝากไว้ในอ้อมใจ
อุ้ย
ยังไงก็ขับรถกลับปลอดภัยครับ
เพิ่งรู้
เดินทางดีๆนะครับ
โอ้โห ต้องใช้เวลายาวเลยถึงจะเดินด้วยเท้าได้ บายบายประตูห้องน้ำขอบคุณที่มาถึง
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
931 6 5 เอ้ย ขอโทษนะ เรื่องประตูห้องน้ำแต่ละตั้งลาน แต่ละตั้งลาแล้ว บายประตูห้องน้ำ ไว้คลิปหน้าเจอกันอีก หิวหิว ต้องขอบคุณระเบิดด้วยนะ ที่ช่วย พาเรามาถึง จุดนี้ได้ และสามารถเข้าบ้านมาได้ ไม่น่าไปแตะสารเคมีเลย 5 6 7 8 9โอเคทางนี้
อ๋อครับ
พันเมตรเย้ ปัญหาคือคาร์เทเบิล
ว่าไงปุ้ย
และพวก
ใกล้เสร็จแล้วเหรอ
แล้วก็ใน2 ล้านเมตร เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรแบบเนี้ยปัญหาแหละ
ถ้าเป็น
โอเค
วันศุกร์ตอนเย็นได้ไหมอะเดี๋ยวแวะไปให้ดู
ตัดฉาก ไปที่บ้าน โอ้ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ ตรงนั้น ในที่สุดแล้วก็จีช็อตกัน RPG ยังไม่เจอเลยนะ สงสัยบ้านหลังนี้แหละ หลังนี้ต้องเจอ สองหลังเลยเหรอ เดี๋ยว เมื่อกี้มีตัวติดด้วย เห็นอยู่ นี่ไงติดอยู่ ช็อตกันเข้าไปเผื่อเจออีกตัว ขอโทษนะพี่ โอ้ยพี่ ระเบิดฟิสิกส์มาก นี่ก็ได้ หลังนี้ไม่มีอะไรเลย โอ้ยใช่ลืมอาหาร หลังนี้มีอาหารไหม ไม่มี โอ้โห อีกหลังนึงก็ได้ปะโถ อีกหลังนึงอยู่ไม่ไกลมากหรอก แล้วเห็นชื่อขนาดนี้ น่าจะเป็นบ้านแหละ ใหญ่กว่าก้อนหินซะอีก ใช้ประตูแล้วก็ต้องเดินเท้าเปล่า ตาม โอเค หลังนี้จะมีอะไรบ้างเอ่ย ต้องมาเช็คดูก่อน นัดเดียวจอด เอา วันนี้ออกแบบมาเฉพาะ ใกล้ๆ นี่ อะไรอ่ะ ทำไมมันไปไกลจัง อุ้ย ยิงมือตรงนี้ก่อน
หลวงพ่อครับ หลวงพ่อครับ
การเล่นลูกซองมันไม่ได้ง่ายตลอด ไม่นะ ไม
หลวงพ่อพอจะรู้ไหมครับว่า
่ โถ่
ใส่อันไหนต้องใส่อะครับ
เอ้ย อุตส่าห์หยิบมาได้
อืม ใช่นะครับ อีกทีได้ไหมครับหลวงพ่อ
Battery is low. Please recharge in time.
ใช่เหรอครับ
ไป
เอาโยมเทพ
ลูกซองก็ติด
มาทำอะไรเหรอ
มันก็ดับ
Battery is low. Please recharge in time.
คุยตรงนี้เถอะ ให้หลวงพ่อท่านได้พักผ่อน
ครับ
ชาไหมโยม ไม่เป็นไรครับ เป็นไงบ้างโยม
Battery is low. Please recharge in time.
ออกไปช่วยงานที่บ้านก็ ยุ่งๆนิดหน่อยครับ
อืม อืม ขอ ทำไมอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอาวุธเหลือแล้ว ลูกซองก็
อะไรไม่หรอ
ลูกซองก็กระสุนหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ ฮะ